สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในคอกกระต่ายของบ้านวีนะคะ ตอนนี้ว่าที่คุณแม่กำลังขนย้ายหญ้านะคะ ที่ ทำคอกเพื่อให้กับ เด็กๆที่ กำลังจะคลอดนะคะ น่าจะคลอดคืนนี้ค่ะ จากท่าทีของว่าที่คุณแม่แล้วรู้สึกเขาจะกังวลแล้วก็หงุดหงิด มากๆ นี่นานแล้วนะคะ เกือบชั่วโมงที่เขา กำลังขน หญ้าอยู่เนาะ มีน้องๆมาเป็นกำลังใจ อันอีกตัวหนึ่งตัวผู้นะคะ เหมือนกับ เขากำลังที่จะ ถอนขน เหมือนกับขนตัวเองไม่ขอถอนขนเพื่อน ไปดีกว่า ตัวนี้โดนขนถอนขนไปนิดนึง โอเค ไปดูคอกกระต่าย ภายในคอกนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ แต่ น้องขนหญ้ามาเมื่อกี้ให้ไปประมาณ 5-6 ก้อน แล้วก็ แยกๆออกมาเยอะมาก แต่ คุณแม่เอามาหมดเลย เด็กๆอีก10 กว่าตัว ไม่มีหญ้ากินแล้ว เด็กน้อย เด็กน้อยกำลังทำอะไรอยู่นะกำลังสงสัยอะไรสักอย่าง นี่อันนี้เด็กน้อยนำเสนอ อันนี้แค่อีกหนึ่งตัว ยังไม่ กำลังสงสัยกำลังกังวลสักอย่างเรากินหญ้าด้วยนะ กินหญ้าของพี่มอนนะคะ จากแพงโกล่าเด็ดเดียว น้องรู้สึกชอบอร่อยมาก อ่ะ อันนี้ อิ่มแล้วครับ ผมอิ่มแล้วครับ จะนอนแล้วค่ะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว นี่อันนี้ size big size big อันนี้รุ่น คุณพ่อ อันนี้รุ่นโตอยู่ กำลังทำความสะอาดขนตัวเองอยู่นะคะ นี่มีแอบ นอนไอ้กินน้ำ แอบกินอาหาร อยู่ด้วย ค่ะ โอเค เดี๋ยวคืนนี้ ก็จะต้องรอลุ้นว่าจะมี น้องๆเพิ่มเข้ามาอีกกี่ตัวนะคะ เราก็มารอลุ้นกันเนาะ น้องๆกำลังตื่นเต้นกับกล้องวิดีโอนะคะ มาแล้ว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  เขาเห็นไฟส่องสว่างอ่ะวิ่งใหญ่เลยค่ะ โอเคไว้แค่นี้นะคะ